เคล็ดลับจัดโต๊ะทำงานห่างไกลจากออฟฟิศซินโดรม 1. ปรับระดับความสูงของเก้าอี้ให้เข่าอยู่ระดับเดียวกับสะโพก ไม่ให้ขาลอย หรือว่าเข่ายกสูงเกินไป 2. จัดโต๊ะทำงานให้อยู่ในระดับที่สามารถวางแขนแล้วข้อศอกงอตั้งฉาก 90 องศาได้ ไม่ให้ไหล่ยกขึ้น หรือว่าตกลงมากเกินไป ซึ่งจะช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้สบายที่สุดค่ะ 3. ปรับหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้อยู่ห่างออกไปประมาณ 1 ช่วงแขน โดยให้หน้าจออยู่ในระดับสายตา ช่วยให้ไม่ต้องก้มหน้าหรือเงยหน้ามากเกินไป จนเกิดอาการปวดได้ค่ะ 4. จัดคีย์บอร์ดและเมาส์ให้อยู่ใกล้ตัวพอประมาณ พยายามปรับข้อมือให้อยู่ในแนวตรง ป้องกันการกดทับของเส้นประสาทบริเวณข้อมือค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมลุกขึ้นยืดเหยียดหรือเดินสั้นๆทุกๆ 1 ชั่วโมง เพื่อป้องกันอาการปวดและความเมื่อยล้านั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากใครมีอาการปวดเมื่อยจากออฟฟิศซินโดรมในเบื้องต้นก็สามารถนวดด้วยครีมบรรเทาอาการปวดได้ แต่ถ้าหากมีอาการรุนแรงขึ้น แนะนำให้มาพบนักกายภาพบำบัดผู้เชี่ยวชาญ เพื่อทำการตรวจประเมินและรักษาให้ตรงจุดต่อไปค่ะ
และทุกครั้งที่นวดบรรเทาอาการออฟฟิศซินโดรมด้วยตัวเอง ก็อย่าลืมใช้
ครีมบรรเทาปวดอากง
ครีมนวดบรรเทาอาการปวดสูตรเข้มข้นที่มีเมทิลซาลิไซเลตสูงถึง 12.5% ช่วยให้ออกฤทธิ์เร็ว แรงและนาน แถมกลิ่นไม่ฉุน หอมกลิ่นธรรมชาติจากน้ำมันกานพลูอีกด้วย เซียงเพียว ตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา